ค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เช้านี้ฝนตก พี่น้องนะคะว่าจะไปแจกทานนะคะ ก็ถ้าฝนตกนะคะ ก็จะขอเลื่อนนะคะ เพราะว่าพี่แป๊ดก็บอกว่าถ้าฝนตกเนาะข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้อยู่อำเภอวังสามหมอนะคะ วันนี้วันที่สิบนะคะ เมษาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าจ้า ฝนตกนะคะ กำลังจะไปส่งของนะพี่น้องให้กับ ทุกๆท่านนะคะ โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ครึ้ม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนลงแล้ว เมื่อคืนก็ตกนี่ก็ตกอีกนะคะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ กราบอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆท่านด้วย คิดถึงนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ พี่พัฒน์พี่แป๊ดนะคะ คุณไลออน นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้เนาะ อนัทคุณพี่อ้อยนะคะ พี่โจ้แม่เตือนใจ นะคะ คุณอารีคุณประภัยคุณจรูนรัก แม่มุ้ยแม่สุชา นะคะ ถ้าชื่อตกหล่นขอประทานโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ นะคะ จะงดก่อนนะคะ เพราะฝนตกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แจ้งข่าวในการแจกทานนะคะ ว่าวันนี้นะคะ ฝนตกงดก่อนนะคะ